สวัสดีครับวันนี้เอาชุดฟังในบ้านนะครับ ชุดเล็กนะครับ เป็นชุด ซับ10 นิ้วโครงปั๊มแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ มารีวิวก่อนจะส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซับ10 นิ้วโครงปั๊มแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ ตู้ลูกค้าสั่งเป็นตู้ สีแดงนะครับ แดงล้วนแล้วก็ไฟล้วน ตอนนี้เปิดไฟอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าตอนเป็นตอนกลางวัน กลางนะครับ เป็นกลาง 6.5 นะครับ หมวกเฟดปลั๊กนะครับ เป็นหมวกเคปล่านะครับ กลาง 6.5 หมวกเคปล่านะครับ แล้วแหลมนะครับ แหลมเป็นแหลมจาน4 นิ้วนะครับ ก็ รายละเอียดเบื้องต้นก็จะเป็นสวิตช์นะครับ ตัวแรกเป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับ เปิดปิดไฟนะครับ ตอนนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ ตัวนี้เป็นตัววัดโวลต์นะครับ ดูโวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับบลูทูธนะครับ ตัวรับบลูทูธ เล่นได้บลูทูธ USB SD card FM นะครับ เล่นได้ ตัวข้างล่างก็จะเป็น ปีเสียบไมค์นะครับ เสียบไมค์ได้2ช่องนะครับ แล้วก็มี volume ปรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีหลักนะครับ ปีหลัก ไว้ปรับเสียงนะครับ ตัวแรกก็เป็นปรับเสียงซ้ายขวานะครับ จะตั้งไว้ตรงกลาง ตัว2ตัวนี้ก็จะเป็น volume เสียงกลางนะครับ ตัว3จะเป็น volume sub นี่นะครับ เป็น volume sub ตัวนี้ก็จะเป็น volume ปรับแข็งอ่อนของ sub นะครับ เพลงไหนเบสนุ่มเราก็ปรับให้มันแข็ง เพลงไหนเบสแข็งเราก็ปรับให้มันนุ่มนะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ส่วนจากปุ่มนี้ไปก็ปรับทุ้มกลางแหลมนะครับ ของเสียงกลางนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ เพราะเป็นเครื่องเสียงรถเอามาทำฟังในบ้านนะครับ ตู้เป็นตู้ยกแยกได้นะครับ ตู้ซับก็จะมีล้อเข็นให้ข้างล่างนะครับ เพื่อขนย้ายสะดวกนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างอ๋อพอดียังไม่เช็ดนะครับ ด้านข้างก็จะมีหูล็อกนะครับ กิ๊กล็อกสองฝั่ง ด้านหลังก็เป็นขั้วต่อ speakon นะครับ ต่อลงไปหาตู้ซับนะครับ ถอดก็ไม่ยากครับ ดึงแล้วก็บิดซ้ายนะครับ ถอย เวลาใส่ก็มันจะมีเดือยนะครับ เดือยใหญ่นะครับ ข้างบนก็เสียบเข้าไป แล้วก็บิดนะครับ ดังแก๊กก็แสดงว่าล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ฝานะครับ ฝาหลังนะครับ ไว้เปิดสวิตช์ switching จะซ่อนอยู่ข้างในนะครับ switching แปลงไฟนะครับ พอตอนนี้เสียบไฟบ้านนะครับ เป็นปลั๊กถอดเสียบนะครับ ตัวนี้เป็นฝาเล็กนะครับ ไว้เปิด สำหรับต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แดงขั้วบวกดำขั้วลบนะครับ ถ้าเรา ไม่ใช้ไฟบ้านนะครับ เราก็ต่อกับแบตเตอรี่ แล้วก็ เอาสายมาจ้ำเข้านะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไปเข้าแบตเตอรี่ได้เลย ขอแค่อย่าต่อผิดขั้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ ต่อลงไปหาตู้ซับ ข้างมีกิ๊บล็อกครับ ชุดนี้อยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับ ถ้ารวมส่งก็ 13,900 บาทนะครับ งานก็เป็นงานขึ้นตามสั่งนะครับ ไม่ได้ทำสต็อกไว้นะครับ สนใจก็ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือช่องทางติดต่อต่างๆเฟซไลน์อยู่ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ชมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ